สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์สอนเล่นตัวละคร Phainon นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าตัวละครนี้เนี่ยเล่นยังไง ปั้นยังไง แล้วก็ควรจะจัดทีมยังไงเพื่อจะเล่นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดย Phainon นะครับจะเป็นตัวละคร damage หลักธาตุกายภาพผ่าทำลายล้าง ที่มี mechanic หลักที่การเข้าโหมด ulti แล้วก็ทำ damage ที่รุนแรงใส่ศัตรู โดย Phainon เนี่ยจะถือว่าเป็นตัวละครระดับ Imaniter มี damage ที่รุนแรงมากๆ เล่นได้ดีทั้งมอนเดี่ยวและมอนกลุ่ม สามารถแบกได้หลาย content แถมยังมีคุณภาพชีวิตด้านการเดินโลกอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่คุ้มค่ากับการกดมากเลยทีเดียว โดยก่อนจะเริ่มกันนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากกดติดตามทั้ง 3 ช่องทางของ Pixelon ด้วยนะ ทั้งทาง YouTube Twitch แล้วก็ TikTok และนอกจากคอนเทนต์ต่างๆ แล้วเนี่ย ทุกคนก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันใน live stream ได้นะครับ ผ่านทั้ง 3 ช่องทางนี้เลย ใครผ่านมาเจอกันก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะ มาเริ่มกันที่ skill ของ Phainon ในส่วนของ skill การโจมตีปกติเนี่ยจะเป็นการทำ damage เป้าเดี่ยวใส่ศัตรูแล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรเป็นพิเศษเลย จริงๆ ในการเล่น Phainon เนี่ยเราจะไม่ค่อยอยากกด skill นี้สักเท่าไหร่ครับ ส่วน skill E จะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรู3ตัว โดยเป้ากลางจะโดนแรงที่สุดนั่นเอง ต่อไปเรามาโฟกัสกันที่ skill ulti ของ Phainon กันดีกว่าครับ ต้องบอกว่า skill นี้เป็นหัวใจหลักของตัวละครนี้เลย ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยจะมีรูปแบบการกด ulti ที่ไม่ใช่การสะสมพลังงานแบบตัวละครทั่วๆไป ออกแนวจะไปคล้ายๆกับอาร์เคลอนหรือเฟยเซียว ซึ่งมีการกำหนดเงื่อนไขการเก็บ stack ulti ขึ้นมาใหม่ เมื่อทำได้ตามเงื่อนไขเราก็จะได้พลังงานมาเป็น stack stack ไป โดยของ Phainon นั้น stack ulti ที่เรียกว่าเชื้อไฟนี้ จะได้มาก็ต่อเมื่อมีการทำตาม 3 เงื่อนไขดังนี้ครับ 1. เมื่อมี skill ล็อกเป้าหมายที่ Phainon 2. เมื่อมีการแจกพลังงานจาก skill ให้ Phainon แล้วก็ 3 เมื่อ Phainon ใช้ skill E โดย 2 วิธีแรกนะครับจะได้1 stack ต่อ1 action ส่วน skill E ของ Phainon เนี่ยจะได้2 stack ครับ ในส่วนของการล็อกเป้าหมายเราสามารถทำได้ทั้งจากฝ่ายเราเอง โดยจะขึ้นเป็นเป้าขาวๆฟ้าๆแบบนี้ หรือจากการที่ศัตรูล็อกเป้าที่ Phainon ก็ได้ โดยไม่จำกัดว่าศัตรูเนี่ยจะต้องตีเราเท่านั้น จะเป็นในลักษณะของการแปะ debuff ก็ได้เหมือนกัน โดยเมื่อ Phainon มี stack ulti อย่างน้อย 12 stack จาก 15 stack แล้ว เราก็สามารถกด skill ulti เพื่อแปลงร่างเข้าสู่อีกโหมดได้ โดยในโหมดนี้ Phainon จะมี damage แรงขึ้นมากๆ แล้วก็จะทำการกางอาณาเขตออกมา โดยในอาณาเขต คนที่เข้ามาได้จะมีแค่ Phainon แล้วก็ศัตรูเท่านั้น เพื่อนร่วมทีมจะไม่ได้เข้ามาด้วย หมายความว่าเพื่อนร่วมทีมก็จะไม่สามารถใช้ skill ไม่ตกเป็นเป้าหมายจาก skill หรือถูกตีโดยศัตรูได้เลย เรียกได้ว่าปล่อยให้ Phainon โซโล่กับมอนนั่นเอง โดยในโหมดนี้ Phainon จะมี turn ทั้งสิ้น 8 turn โดยเราจะได้เล่นจริงๆแค่ 7 turn เนื่องจาก turn สุดท้ายจะเป็นการทำ damage ทั้งสนามแบบอัตโนมัติ แล้วก็ปิดเขตแดนไปครับ อีกทั้งในโหมดนี้จะถือว่าทุก action ของ Phainon เป็น turn เพิ่มเติม คล้ายๆของเซเล่หรืออนักซานั่นเองทำให้ buff ที่เราได้มาก่อนกด ulti จะไม่มีวันหมดไป ต่อมาเรามาคุยกันในเรื่อง skill ในโหมดนี้ของ Phainon กัน เพราะทุก skill ของ Phainon เนี่ยจะถูกเปลี่ยนทั้งหมดเลยทั้ง 3 skill แถมยังมี stack เพิ่มมาใหม่อีก 2 ประเภทด้วย ก็คือ stack เพลิงพันวิญญาณแล้วก็ stack พินาศซึ่งเราสามารถสรุปทั้งหมดนี้ได้ง่ายๆ ดังนี้ Skill Q และ W จะใช้เพื่อเก็บ stack พินาศ โดย skill Q จะได้2 stack เสมอ ส่วน skill W จะได้ตามจำนวนศัตรูที่อยู่ในสนามณตอนนั้น โดย stack นี้เนี่ยจะเอาไปใช้กับ skill E ซึ่งเป็น skill damage หลักของ Phainon เพราะเมื่อเรามี stack พินาศมากกว่าหรือเท่ากับ4 stack เราจะกดใช้ skill E แบบเสริมพลังได้ ซึ่งจะแรงกว่าการใช้ skill แบบ stack พินาศไม่ถึง4 stack ครับ ส่วน stack เพลิงทัณฑ์วิญญาณ เราจะได้จากการกด skill W เท่านั้น โดยเมื่อกด skill จะได้มา1 stack และจะมากขึ้นตามจำนวนมอนที่เล็งเป้าหมายมาที่เราหลังใช้ skill หลังจากนั้น Phainon จะใช้ stack ทั้งหมดเพื่อเสริม damage การเคาน์เตอร์ใส่ศัตรู ในแง่ของการทำ damage skill Q จะเป็นการจิ้มไปที่มอน1ครั้งทำ damage ใส่ศัตรู3ตัว โดยตัวกลางจะโดนแรงที่สุด ส่วน skill W จะทำให้เข้าสู่โหมดเตรียมเคาน์เตอร์ ซึ่งจะทำให้ Phainon รับ damage น้อยลง 75%พร้อมทั้งเร่ง turn ให้ศัตรูทุกตัวขึ้นมาตี Phainon และเมื่อศัตรูตีครบแล้ว Phainon จะทำการใช้ดาบยักษ์ตีสวนกลับ โดยทำ damage ใส่ศัตรูทุกตัว1ครั้ง แล้วทำ damage แบบสุ่มอีก 4 ครั้ง ส่วน skill E จะเป็นการเรียกอุกกาบาตลงมาทำ damage ซึ่งจะทำ damage ตามจำนวน stack พินาศที่มี โดย1 stack จะทำ damage 4 ครั้ง โดยใช้ได้มากสุด4 stack หรือก็คือ 16 ครั้งนั่นเอง โดยจะทำ damage แบบสุ่มทั้งหมด และถ้าใช้ stack พินาศครบทั้ง4 stack จะมีการเสริม damage hit ใหญ่อีก1ฮิต โดย Phainon จะเรียกอุกกาบาตยักษ์ลงมา โดยอุกกาบาตยักษ์นี้จะทำ damage กับมอนทั้งสนาม โดยการหารเท่าๆกัน หลังจาก Phainon ทำการ action ครบ7 turn และถึง turn ที่ 8 Phainon จะทำ damage ก้อนใหญ่1ฮิตใส่ศัตรูทุกตัวที่ 960%โดย damage จะหารตามจำนวนมอนครับ จากตรงนี้จุดสังเกตข้อหนึ่งจะเห็นได้ว่าการทำ damage ของ Phainon จะเป็นการสุ่ม คล้ายๆ skill E ของแอสตาซึ่งข้อเสียคือเราไม่สามารถเล็งศัตรูที่อยากตีได้ แต่แลกมาด้วยการที่ damage แบบนี้จะเกลี่ยลงมอนแต่ละตัวได้ดีกว่า และแรงในทุกสถานการณ์โดยเฉลี่ย กล่าวคือใน damage เป้าเดี่ยวก้อนเดียวแรงๆแบบล่าสังหาร ในกรณีเจอมอนหมู่ก็ต้องไล่ฆ่าทีละตัว บางที damage แรงไปแต่มอนเลือดน้อย damage ที่เกินมาก็จะเสียเปล่า ส่วนในกรณีของ damage หมู่แบบตัวละครปัญญา หรือตัวละครที่โจมตีได้ 5 เป้า โดยมากจะไม่ได้มีตัวคูณที่สูงมากอยู่แล้ว เพราะจำนวนมอนที่ตีได้นั้นคือทั้งสนาม ในกรณีแบบนี้ถ้าเราใช้ skill 5 เป้าตีใส่มอนที่มีแค่ 1 หรือ 2 ตัว ก็จะเสีย damage ของเป้าอื่นไปฟรีๆ ไม่มีการทบมาคืนให้ แต่เหตุการณ์เหล่านี้ที่กล่าวมาจะไม่เกิดขึ้นกับ Phainon ครับ เพราะ damage หลักจาก skill E นั้นจะสุ่มลงที่ศัตรูเท่าที่มีอยู่เท่านั้นครับ กล่าวคือถ้ามอนเยอะก็จะเป็นการเกลี่ยๆลงมอนแต่ละตัว ซึ่งการกระจายตัวของ damage นั้นถือว่าดีในระดับที่ใช้ได้ เพราะมี damage ถึง 16 ฮิตทำให้มีโอกาสเกลี่ยลงที่มอนได้ทั่วๆ มากกว่า damage แบบไม่กี่ฮิตอย่างเวลหรือแอสตาซึ่งบางทีโชคร้าย damage อาจจะลงหัวมอนตัวเดียว หรืออาจจะลงที่ศัตรูที่ไม่ได้อยากให้ลงมากเกินไป เนื่องจากการสุ่มจำนวนมากๆมักจะเฉลี่ยผลลัพธ์ได้ดีกว่าอยู่แล้ว เพราะมีความแปรปรวนน้อยกว่าตามหลักสถิติ ทีนี้ในเคสของ damage เดี่ยว Phainon เองก็ไม่เคยมีปัญหาแบบตัวละครที่ตี 5 เป้าครับ เพราะ damage ทั้งหมดจะลงที่มอนตัวเดียวนั้นทั้งหมดเลย กลบจุดอ่อนที่ไม่สามารถรวบ damage มาลงที่มอนตัวเดียวได้ แถมการเบรกศัตรูจะมากตามไปด้วยเพราะแต่ละฮิตจะมีค่าการเบรกที่คิดตายตัวอยู่แล้ว อีกทั้งอุกกาบาตยักษ์ที่เป็นฮิตเพิ่มเติมของ skill E หรือ damage ตอนปิดเขตแดน ยังถูกกำหนดไว้แล้วว่าจะหารตามจำนวนศัตรู เรียกได้ว่ามอนหลายตัวก็เกลี่ยกันไปเท่าๆกัน มอนหนึ่งตัวก็รับไปเต็มๆเลยเต็มตัวคูณ จุดนี้เองทำให้ Phainon สามารถหยิบไปเล่นได้อย่างสบายๆ เรื่องจำนวนมอนจะมีผลต่อ damage แค่นิดหน่อยเท่านั้น นอกจากนี้ Phainon ในร่าง ulti ที่เห็นว่ายืนอยู่คนเดียวไม่มีตัว sustain มาด้วย อาจจะอันตรายและเสี่ยงต่อการที่ตัวละครจะตายหรือเปล่า แต่ Phainon เรียกได้ว่าตายยากมากๆครับ เพราะตามพรสวรรค์แล้ว ตอนแปลงร่างนอกจากจะทำ damage ได้เพิ่มขึ้นพอได้ ATK กับ Critical Damage เพิ่มขึ้น HP ของ Phainon เองก็เพิ่มขึ้นอีกด้วย โดยเพิ่มขึ้นถึง 270%นอกจากนี้ยังไม่รับผลจาก debuff ประเภทควบคุม ล้าง debuff ต่างๆ เมื่อกด skill E และเมื่อปล่อยการโจมตีไม่ว่า skill ใดๆ จะ heal 20%ของ HP สูงสุดตัวเองอีกด้วย หรือในกรณีที่ Phainon รับ damage จนตัวเองเลือดเหลือศูนย์ Phainon จะไม่ตาย แต่จะเป็นการระเบิดเขตแดนแล้วออกมา โดย damage จะลดลงตามจำนวน turn ที่เหลืออยู่ นอกจากนี้ยังมีพรสวรรค์ที่จะเร่ง turn ให้เพื่อนร่วมทีมอีก 15%เมื่อออกจากเขตแดนอีกด้วย ในส่วนของความสามารถเพิ่มเติมทั้ง 3 อย่างของ Phainon ได้แก่ 1. Phainon จะได้ stack ulti หรือเชื้อไฟ1 stack เมื่อเข้าสู่การต่อสู้ และจะได้อีก3 stack ทุกครั้งที่ออกจากเขตแดน 2. ไม่ได้รับ heal หรือโล่จะเป็นการเพิ่มโบนัส damage ให้ Phainon และ 3. เมื่อเข้าการต่อสู้หรือออกจากเขตแดน ได้รับ Attack ถาวร 50%ซ้อนทับกันได้ 2 ครั้ง หรือก็คือเมื่อ Phainon ออกจากเขตแดนครั้งแรก Phainon จะได้ Attack 100%ถาวรนั่นเองครับ เทคนิคของ Phainon จะทำให้ทีมมีแต้มเทคนิคเพิ่มขึ้นอีก 3 แต้ม โดยการกดใช้จะเป็นการกินแต้มเทคนิคไป 2 แต้มเพื่อทำ damage แบบ AOE โดยหากศัตรูไม่ใช่มอน elite หรือบอส มอนตัวนั้นจะตายทันที อีกทั้งถ้าหากใช้ไม่โดนอะไรเลย ก็จะไม่เสียแต้มเทคนิคด้วยครับ คล้ายๆของอาเครอนเลย โดยเมื่อเข้าการต่อสู้ด้วยเทคนิคนี้แล้ว จะทำ damage ใส่ศัตรูทุกตัว และเราจะได้ stack พินาศมาเก็บไว้ก่อนเลย2 stack เตรียมไว้สำหรับใช้ในโหมด ulti แถมยังฟื้นฟูพลังงานให้เพื่อนทุกคนในทีมอีก 25%อีกด้วย สรุปการเล่น Phainon แบบง่ายๆ 1. เราต้องทำยังไงก็ได้ให้ Phainon เข้า ulti ให้เร็วที่สุด ทั้งจากการให้เพื่อนร่วมทีมใช้ skill ใส่ Phainon ดึง Phainon ขึ้นมาตีเอง แจกพลังงานให้ Phainon หรือใช้ skill ที่มีผลทำให้ค่ายั่วยุมอนมากขึ้นใส่ Phainon 2. เตรียม buff ทุกอย่างใส่ Phainon ให้พร้อม และกด skill ulti 3. เมื่อแปลงร่างแล้วให้กด skill E เมื่อมี stack พินาศ4 stack หรือมากกว่าเสมอ ซึ่งโดยปกติใน turn แรกจะมีถึงอยู่แล้วครับ เนื่องจากการกด ulti จะให้ไว้เลย4 stack หรือถ้าใช้เทคนิคตอนเข้าการต่อสู้ก็จะมีเพิ่มมาอีก2 stack โดยถ้า stack พินาศไม่ถึงก็ให้ใช้ skill Q หรือ skill W โดยใช้ skill Q เมื่อศัตรูมีแค่ 1 ตัว หรือใช้ skill W เมื่อมีมากกว่า 1 ตัว ทั้งนี้บางกรณีการกด skill W ก็อาจจะดีกว่าแม้มีมอนแค่ตัวเดียว เช่นในกรณีที่ศัตรูนั้นเพิ่ม turn ตัวเองได้แบบฮูเล่หรือศัตรูสามารถเรียกลูกน้องออกมาได้ ทีนี้เราจะมาสรุปข้อดีข้อเสียของ Phainon กันนะครับ ข้อดีของ Phainon คือเป็นตัวละครที่เล่นง่าย ไม่ต้องเข้าใจ mechanic ทั้งหมดก็เล่นได้ เพราะ buff ต่างๆ แทบจะเรียกได้ว่าเล่นยังไงก็ได้ ทีมฟรีเล่นได้ดี มี damage ที่รุนแรงแบบแรงมาก แถมใช้ในการเคลียร์มอนตอนเดินโลกก็ดี เรียกได้ว่าถึงไม่อวยก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าให้กับ ID ครับ ส่วนข้อเสียก็คือค่อนข้างเป็นตัวละครที่หิวประจำตัว และหิวตัวละครดึง turn แถมในโหมด ulti ถ้าทำ damage มาไม่แรงพอ turn ก็อาจจะไหลได้ กล่าวคืออาจจะเสียไปหลาย cycle นั่นเอง เนื่องจาก speed ในร่าง ulti จะคิดตาม base speed เท่านั้น ซึ่งปัจจุบันสามารถเพิ่ม base speed ได้จากการแค่ใส่ Light Cone ประจำตัวเท่านั้นครับ ในส่วนของ relic เซตที่ดีที่สุดแน่นอนว่าต้องเป็น Wave Strider Captain เรียกว่า buff ทุกอย่างแทบจะถูกออกแบบมาให้ใช้คนเดียว นอกนั้นเซต Scholar ซึ่งเป็นเซตที่เพิ่ม crit rate กับ buff skill ต่อสู้และท่าไม้ตาย หรือเซตแชมเปี้ยนซึ่งเป็นเซตกายภาพเก่าก็สามารถใช้ได้ครับ แค่ damage จะลดหลั่นลงมาหน่อย ค่า stat ที่แนะนำ Phainon จะใช้อยู่แค่ crit rate crit damage และ ATK ครับ โดยแอบหิว crit rate มากๆ เพราะ damage อุกกาบาตลูกใหญ่ และการระเบิดเขตแดนมีตัวคูณที่สูงมาก แต่เป็น damage แบบฮิตเดียว ถ้าไม่ crit อาจจะเกิดอาการซึมกันขึ้นมาได้ครับ อีกทั้งในทีมของ Phainon ส่วนใหญ่จะมีคนที่คอยเพิ่ม crit damage เยอะอยู่แล้ว การ balance ที่ crit rate จึงเป็นเรื่องสำคัญ โดยแนะนำให้ crit rate ที่ทำเมื่อรวมกับ buff ในการต่อสู้แล้วอยู่ใกล้เคียง 100%ให้ได้มากที่สุด โดยชุดจะเป็น crit rate หรือ crit damage ขึ้นกับการ balance รองเท้าเป็น Attack ในกรณีที่เล่นคู่กับตัวดึง turn ที่ปั้น speed สูงๆ หรืออาจจะใส่รองเท้า speed ถ้าต้องการเล่นในลักษณะที่ set up ให้ตัวดึง turn มาซ้อนกันทันที โดยให้ทำ speed สูงกว่าตัวดึง turn 1หน่วย อาจจะทำที่ 135 แล้วตัวดึง turn 134 เป็นต้น ลูกแก้วแนะนำเป็นลูกแก้วกายภาพมากกว่า ATK และสร้อยเป็น ATK โดยห้ามใส่สร้อยพลังงานโดยเด็ดขาด เนื่องจากการเก็บ ulti ของ Phainon ไม่ใช่ในรูปแบบการเก็บพลังงานครับ ในส่วนของ Light Cone Light Cone ที่แนะนำที่สุดแน่นอนว่าต้องเป็น Light Cone ประจำตัว เนื่องจากให้ base speed ซึ่งไม่มี Light Cone ทำลายล้างชิ้นไหนในเกมตอนนี้ให้ได้ เป็นการทำให้ Phainon ประหยัดเวลาในช่วง ulti มากขึ้น หรือก็คือมี 8 turn เท่าเดิม แต่เป็น 8 turn ที่อยู่ชิดๆกันมากขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้ในแง่ damage ยังมี buff เพิกเฉย defense ของมอน ซึ่งหายากและมักเจอในกลุ่มดาว รวมทั้งยังมี buff ที่ทำให้ Phainon สร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก 60%เมื่อกด skill ulti โดยคำอธิบายได้อธิบายไว้ว่า buff จะถูกลบล้างเมื่อถึง turn ถัดไป แต่ turn ถัดไปของ Phainon จะไม่มีทางมาถึงอยู่แล้วครับ ถ้ายังไม่ออกจาก skill ulti สรุปง่ายๆก็คือ buff ที่ได้นี้จะอยู่ตลอดช่วงเวลา ulti นั่นเอง แต่ถ้าเอาไปใช้กับตัวละครอื่นๆ จุดนี้ก็อาจจะต้องระวังกันนิดนึงครับ นอกจากนี้ Light Cone ที่แนะนำก็จะมี Light Cone ร้านเฮอร์ต้าซึ่งไม่แย่เลย เนื่องจากหาได้ฟรีและขัดจนถึงขัด 5 ได้ มีทั้งการแจก Attack และโบนัส damage ซึ่ง Phainon ใช้ได้ทั้งหมด หรือสำหรับใครที่เติม BP อีก Light Cone หนึ่งที่แนะนำก็คือ Light Cone รูปแฟน Phainon ตอนเด็กครับ ซึ่งแจกทั้ง crit rate โบนัส damage skill E และโบนัส ulti ในส่วนของทีมของ Phainon เราจะเน้นไปที่การทำให้ Phainon ขึ้น ulti ได้เร็วที่สุด และควรเป็นตัวที่แจก buff ให้ Phainon ได้ ตามสไตล์การเล่นตัว hyper carry ทั่วไปครับ ซึ่งตัวประสานจะเหมาะมากๆในกรณีนี้ เนื่องจากตัวประสานมักจะเล็งเป้าที่ตัวละครได้อยู่แล้ว และมี buff ให้ตัวละครด้วย และจะเหมาะไปอีก ถ้าเป็นตัวละครประสานที่ดึง turn ตัวละครขึ้นมาเล่นได้ หรือแจกพลังงานได้ ลักษณะการจัดทีมที่แนะนำจะเป็น Phainon กับตัวประสาน 2 ตัว และตัว sustain อีก 1 ตัว หรือถ้าใครที่ set up มาดีหรือขยันรีอยู่แล้ว ก็อาจจะเล่น Phainon กับ 3 ประสานก็ได้ครับ โดยตัวประสานที่แนะนำมากที่สุดตอนนี้ เนื่องจากเป็นไปตามเงื่อนไขที่ Phainon อยากได้ทั้งหมด ไม่มีใครเหมาะไปกว่าซันเดย์ครับ นอกจาก buff crit rate crit damage แล้วซันเดย์ยังเป็นตัวที่สามารถล็อกเป้าที่ Phainon ได้ทั้ง skill E และ ulti โดยการที่ skill E ดึง turn ได้ แปลว่าใน 1 turn ของซันเดย์ Phainon จะได้รับเชื้อไฟถึง3 stack เพราะว่าจากการล็อกเป้า1 stack และการที่ Phainon ใช้ skill E หลังจากนั้นอีก2 stack อีกทั้งถ้าอยู่ในสถานะผู้รับพรซันเดย์จะไม่ใช้แต้ม skill อีกด้วย เรียกว่า action นี้ใช้แค่1แต้มเท่านั้นครับ คือให้ Phainon ใช้ skill E นั่นเอง ยิ่งถ้าใครมี Light Cone ซันเดย์เรียกได้ว่าช่วยลดปัญหาเรื่องแต้ม skill ไปได้อีกระดับเลย โบเนียเป็นตัวที่ใช้ได้ดี มี buff เพิ่ม ATK โบนัส damage และ cri damage ซึ่ง Phainon ใช้ได้ทั้งหมด แต่ buff อาจจะอยู่ได้ในจำนวน turn ที่น้อยกว่า โดยเฉพาะ skill E ที่อยู่ได้ turn เดียวถ้าไม่มี E6 แถมโบเนียยังเป็นตัวผ่านแต้ม skill อีกด้วยถ้าไม่มี E1 ซึ่งโอกาสการคืนแต้ม skill ก็แค่ 50%เรียกได้ว่า1 action ใช้แต้ม skill กันถึง 2 แต้มเลยทีเดียว เพราะนอกจากจะดึง turn แล้ว 1 แต้ม Phainon ยังจะต้องใช้อีก 1 แต้มในการใช้ skill E ทั้งนี้ปัญหาเรื่องแต้ม skill ก็พอจะแก้ไขได้บ้างครับ โดยให้เราปั้นโบเนีย high speed เพื่อให้มี turn บาง turn ที่ได้โจมตีปกติเพื่อ gen แต้ม skill บ้าง โดยแนะนำที่ 160 ขึ้นไปครับ RMC ตัวละครอีกตัวที่มีความสามารถในการดึง turn มี buff แจก cri rate cri damage และ damage จริง ซึ่งเป็น buff ที่หาได้ยากมากๆ และเสริม damage ได้ดี ในด้านการดึง turn อาจจะไม่ได้ดีเท่าซันเดย์หรือโบเนีย เนื่องจากต้องรอให้พลังงานน้องเมมเต็มก่อน และเนื่องจากการดึง turn ของ RMC จะเกิดขึ้นอัตโนมัติ บางครั้งก็มีโอกาสที่จะดึง turn ต่อจาก skill ดึง turn ของตัวละครอื่นด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่าจะทำให้ Phainon เสีย turn ไปหนึ่ง turn เลยฟรีๆ และข้อเสียอีกข้อของ RMC ก็คือทั้ง skill E และ skill ulti ไม่มีการล็อกเป้าที่ Phainon เลย จึงอาจจะทำให้การสะสม stack ulti ช้าลง ทิบบี้เป็นตัวละครประสานที่ดึง turn ไม่ได้ ทำได้แค่ปั้นสาย speed แล้วใส่ Light Cone แดนๆเพื่อช่วยดึง turn skill ulti หรือ skill E ก็ไม่ล็อกเป้า แต่มีการให้ buff และ debuff ซึ่งมูลค่าสูงมากในกรณีของ Phainon เนื่องจาก Phainon โดยปกติจะเป็นตัวละครที่มี stat critical และ ATK รวมถึงโบนัสสูงอยู่แล้วครับ ดังนั้นการทะลวงความต้านทานธาตุและการทำให้ศัตรูรับ damage มากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ Phainon ขาด ส่งผลให้ boost damage ได้ดีมากๆ แต่ถ้าจะให้เลือกจะแนะนำให้ใส่ตัวประสานที่ดึง turn ได้มากกว่าครับ ในส่วนของทิบบี้นั้นอาจจะแนะนำเป็นตัวประสานตัวที่ 3 แทนในทีม 3 ประสาน หลวนเหมย โรบิน ทิงหวิน ก็ใช้ได้กับ Phainon ครับ แต่หลวนเหมย buff อาจจะไม่ได้ตรงสายมาก มีเรื่องการทะลวงความต้านทานธาตุที่ใช้ได้เป็นหลัก โรบินก็มี buff ที่ดี แต่ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ในการเก็บเชื้อไฟ ส่วนถิงวินจริงๆ ช่วยเรื่องเก็บเชื้อไฟได้ดีมาก แถม buff อยู่นานทั้ง skill E และ skill ulti ติดตรง buff ที่แจกไม่ใช่ critical และล่อเท้าดีเกินไป เลยอาจลดโอกาสการโดนตีของ Phainon ได้ครับ ตัว sustain ที่แนะนำได้แก่ไฮยาซีน มี skill ล็อกเป้าทั้ง skill E และ skill ulti แถมมี damage เสริมจากน้องอีก้าอีกด้วย และใครที่มี Light Cone ประจำตัวก็สามารถช่วย boost damage ได้อีก แถมเป็นตัวที่ speed สูงมากๆ วนมาตีปกติบ่อยๆ ได้ ช่วยเรื่องแต้ม skill ให้ทีม ลิงเป็นตัวละครที่ช่วยให้ Phainon เก็บเชื้อไฟได้ดี เนื่องจาก skill ล็อกเป้าได้ทั้งหมด แถมยังมี buff ที่ช่วยล่อมอนให้มาตี Phainon ได้อีกด้วย หัวหัวก็ดี เพราะนอกจากช่วยเก็บเชื้อไฟได้ดีแล้ว ยังเติมพลังงานหมู่ได้ด้วย ช่วยให้ Phainon ได้เชื้อไฟมากขึ้น แล้วเร่ง skill ulti ให้เพื่อนคนอื่นในทีมเพื่อ buff Phainon ได้อีกที แถมยังมี buff ATK ด้วย ติดแค่อาจจะกินแต้ม skill เยอะไปหน่อย อาจจะต้องบริหารแต้ม skill กันดีๆครับ ในส่วนของ Eidolon Phainon E1 จะช่วยเรื่องการไหลของ turn ได้ดี เนื่องจากยิ่งฆ่ามอนได้จะทำให้เปอร์เซ็นต์ของ base speed ที่นำมาคิด speed ในร่าง ulti มีตัวคูณที่สูงขึ้น เรียกได้ว่ายิ่งฆ่ามอนได้ turn ของ Phainon ก็จะยิ่งชิดๆกัน แถมยังแจก Critical Damage เมื่อกด ulti อีก 50%ด้วย E2 ที่ดีมากๆ เพราะทำให้ทุกครั้งที่ใช้ skill E ในร่าง ulti แบบเสริมพลัง จะได้ turn แถมเพิ่มอีก1 turn เหมือนว่าเราสามารถปล่อยอุกกาบาตยักษ์ได้ฟรีๆ โดยจำนวน turn ที่เพิ่มมาจะมีโอกาสเพิ่มได้มากสูงสุดที่ 2 เท่า คือจาก 7 turn เป็น 14 turn ไม่รวม turn ที่ทำ damage แล้วออกจากอาณาเขต ซึ่งเหตุการณ์นี้สามารถเกิดได้ในกรณีที่มีมอนอยู่ในสนามเยอะๆตลอดเวลา เช่นใน Pure Fiction นั่นเองครับ E4 จะทำให้ skill W ในร่าง ulti มีการสวนกลับที่แรงขึ้น เพราะจะเพิ่ม stack เพลิงทัณฑ์วิญญาณอีก 4 ชั้นก่อนทำการสวนกลับ E6 จะทำให้เชื้อไฟไม่ cap ที่ 15 อีกต่อไป และจะได้เชื้อไฟเลย 6 หน่วยเมื่อเริ่มการต่อสู้ เป็นกลุ่มดาวที่ทำให้ Phainon ขึ้น ulti ได้ไวขึ้น และอยู่ในร่างปกติน้อยลง นอกจากนี้ skill E ในร่าง ulti ยังสร้าง damage จริงได้อีกด้วย โดยจะไปลงที่เป้าหมายที่ HP สูงที่สุด ช่วยให้ปิดมอนได้เร็วขึ้นอีกครับ
気迫を示す。
安息。
黎明を
怖くない。西風に乗って出発。我に力を。守るべき者のために打ち崩せ。飛べ。
未来は絶対だ。
瞑想人よ、あなたを守り導こう。
いけ。
明日のために。
我に力を。
未来は絶対だ。この身をくべよう。烈日よ、天を引き裂け。空虚よ、魚人よ、来世に暁を。抜け殻が。空虚よ、烈日よ、天を引き裂け。抜け殻が。その手、血で鍛えよ。その手、心に刻め。魚人よ、来世に暁を。空虚。烈日よ、天を引き裂け。抜け殻が星々を燃やし尽くそう。
気迫を示せ。
安息。
黎明を。
西風に乗って出発。我に力を。守るべき者のために打ち崩せ。いけ。
明日のために。
瞑想人よ、あなたを守る、導こう。
未来は絶対だ。
悪者め。
この身をくべよ。魚人よ、来世に暁を。血で鍛えよ。その程度。心に刻め。その程度、烈日よ、天を引き裂け。その程度、血で鍛えよ。その程度。その程度、紛争を刻む。その程度、魚人よ、来世に暁を。血で鍛えよ。その程度。心に刻め。烈日よ、天を引き裂け。血で鍛えよ。
揺らぐことなし。
その程度、紛争を刻む。魚人よ、来世に暁を。血で鍛えよ。その程度。その程度か。
恐れることはない。孫悟の名のもとに。
心に刻め。烈日よ、天を引き裂け。血で鍛えよ。
無駄な抵抗だ。
紛争を刻む。その程度。星々を燃やし尽くそう。
西風に乗って出発。
大丈夫さ。
我に力を。
明日のために。
瞑想人に。
未来は絶対だ。この身をくべよ。魚人よ、来世に暁を。血で鍛えよ。その程度。
栄光の神、これで終わりだ。
心に刻め。烈日よ、天を引き裂け。
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับไกด์ตัวละคร Phainon ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรืออยากเสริมอะไรก็แสดงความคิดเห็นกันไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือใครอยากแชร์ประสบการณ์การเล่น Phainon ว่าประทับใจอะไรในตัวละครนี้บ้างก็สามารถพิมพ์ไว้ได้เช่นกันด้านล่างได้เลยนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดติดตาม Channel Pixelon กันไว้ด้วยนะครับไว้มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะรีบนำมาแชร์กับทุกคนอีกนะสำหรับวันนี้ก็ลาละครับ บาย